สวยเท่มาก คิมเบอร์ลี่เผยลุคใหม่ผมบ๊อบสั้นสุดเท่ระเบิด แฟนคลับแห่ชมหน้าเหมือนหมากมาช่า ด้านแฟนหนุ่มหมากปริญท้าตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นนางเอกสาวหน้าลูกครึ่งที่ทำอะไรก็สวยจริงๆ สำหรับคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองในอินสตาแกรมส่วนตัวสลัดลุคสาวหวานอมเปรี้ยว มาในลุคใหม่ผมบ๊อบแสกกลางสั้นสุดตั้งแต่ที่เคยเห็นมา บอกได้เลยว่าสวยเท่ระเบิดจริงๆในขณะที่เพื่อนดาราและแฟนคลับของสาวคิมเบอร์ลี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมาย บางคนบอกว่าหน้าหล่อมากเหมือนหมาก บางคนก็บอกว่าหน้าเหมือนมาช่าวัฒนพานิช ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าลุคนี้ของสาวคิมเบอร์ลี่สวยเท่ระเบิดจริงๆจ้า